สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็จะมาสอบถามความฝันของก้าพารวยนะครับ ได้ยินข่าวว่าก้าพารวยฝันดีเนาะสวัสดีครับก้าพารวยครับ
สวัสดีครับ ฝันดีอยู่ครับ มานอนวัดครับผม
ครับ
มานอนวัดวันพระใหญ่ครับ ก็ว่าจะเอาขนมเอา พวกขนมน่ะมาให้ น้องกุมาร เพิ่นว่ามีกุมารพระใหม่เพิ่นว่ามีกุมารน้อย
อืม
คนสองคนนี่ล่ะ
ฝัน แม่นบ่
บ่ฝันครับความจริงเพิ่นเว้าสู่ฟัง บัดนี้มื้อหลังผมเลย ซื้อมาให้ตรงกับวันพระพอดี เข้ามาประมาณ 3 ทุ่มนี่ครับ
อืม
แล้วก็มาขออนุญาต อาจารย์มานอนอยู่ในศาลา
มานอนคนเดียวบ่ครับ
แม่นครับ นอนอยู่ศาลาก็มา
อืม
หาหมากหาพลูมาให้เพิ่นน่ะบัดนี้นี่บ่เห็นครับบ่เห็นเด็กน้อยบ่เห็นเด็กน้อยบ่เห็นกุมาร
อ่า อืม
ที่เพิ่นเว้าเรื่องกุมารเรื่องเด็กน้อยนี่ ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่ามีหรือบ่มีแต่ผมมาแล้วบ่เห็น
ครับ
ก็เห็นเป็น คนโบราณสูงประมาณ9 ศอกหรือ8 ศอกสูงอยู่
อืม
สูงอยู่ ก็คล้ายๆบ่เชิงฝันเห็นแต่ได้ยินเป็นเสียงเพิ่นมาบอกตัวเลข
ครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นบอกเมื่อกี้ว่ามีหัวบ่นั่นบ่
แม่นครับอาจารย์เพิ่นถามอยู่ว่ามีหัวบ่ หรือเพิ่นว่าผีหัวขาดได้หัวคืนบ่เพิ่นว่า
อ๋อ ครับ
แต่ผมว่าน่าจะบ่แม่นผีหัวขาดเพิ่นว่า มันน่าจะเป็นภูมิรักษาวัด เป็นคนสมัยเก่า
อืม
มา เป็นร่างดำๆ
อืมเป็นเมืองเก่าเนาะนี่เนาะ
ครับเป็นเมืองเก่า เพิ่นได้ให้แนวทางก็ให้เป็น518
518เนาะ
ครับให้ตัวเดียว518แต่ก็
เห็นเลยบ่
เห็นครับเห็น
แบบ
บ่แบบบ่เชิงฝันเพราะว่าเราเทิงหลับเทิงตื่น
แบบที่คนแปดศอกเนี่ยนะเราเห็นหรือว่าเราฝัน
คล้ายๆแบบมันบ่เชิงฝันเชิงตื่นนะครับมันเป็นแบบ
อาๆหลับๆตื่นๆเนาะ
หลับๆตื่นๆแต่ได้ยินเสียงน่ะแบบบ่ฝันเลยได้ยินเสียง
อื
เอาตัวเพราะว่ามาจุดธูปขอเพิ่นอยากได้โชค
ม ครับ ก็เลยได้ 518
แต่ แม่นครับ518แต่ก็บ่
จุดธูปหม้องไหนครับ
จุดธูปอยู่โพนครับ ตรงโพนที่ว่า
โอ้ที่หลวงพี่เห็นแม่นบ่
แม่นที่ว่าเพิ่นเห็นเด็กน้อย
โอ้ครับครับ
ผมเลยมาขอ แต่ก็บังเอิญอยู่มื้อนั้นก็ ได้ยินเสียงแล่นหรือเสียงวิ่งน่ะ
ครับ
บ่แน่ใจคือกันว่าเสียงหมาหรือเสียงคน
อื
<chuckles>
ม
ว่าหมาหลายเนาะอยู่วัดก็
ครับ
นอนช่วง ลุกตื่นน่ะประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่ง 1 นาทีเบิ่งนาฬิกาว่าเจอของดีแล้วเจอคักแล้วผมว่า
ครับ บ่เพิ่นมาบอกหวยตั่ว
แม่นครับเพิ่นมาให้
518เนาะ
ครับ
ครับโอ
ก็เลย้ บ่แน่ใจเลยบอกให้เพิ่นมาให้อีก
ครับ มายังครับ
มาแต่หมาครับหมาหลายอี
ฝันบ่เนี่ย
บ่ฝัน
เอ้า วัดเรามีหมาหลายป่ะครับ
หลายอยู่ครับหมาหลายเสียเหลือเกินครับอยู่ในวัด <laughs> ครับ
โอ้ แล้วไอ้ตำนานเสือตัวนี้ครับกล้าพอรู้ไหมครับ
เสืออาคมผมก็บ่แน่ใจคือกันเพราะว่างวดที่แล้วผมมาถ่ายเห็นตัวเลขงวดที่แล้วได้อยู่นี่เนาะ
ครับผม บ่
อยู่ในคลิปเนาะ
นอนอยู่แต่ว่าจำได้เมื่อคืนนี่จำได้คักได้แน่
ครับ
บ่เคยว่าสิจำความฝันเจ้าของได้ ก็ ไป ฝันว่า พระมีพระองค์หนึ่ง ขี่รถมารถคันนั้นสีเป็นคล้ายรถมาสด้าคันนี้แหละสีขาวนี่แหละ
อืมขายอยู่ในวัดดงนาเพิ่นนี่บ่
ขี่ไป คล้ายๆกับคันนี้แหละแต่ว่าหั้นบ่คือสิจักสิแม่นคันนี้บ่แม่น แต่ว่าพระหันจำชื่อเราได้อยู่เพิ่นชื่อบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
รถเพิ่นเสียว่าซั่น เพิ่นเลยว่าให้ไปนำแนวซั่นว่าพอไหวก็ขี่รถไกลไปแล้วก็ถอยรถกลับมา เลยมาจอดเพิ่นเลยขนของขึ้นเปิดท้ายๆรถพอไหว ขนของขึ้นโอ้อาจารย์นี่เอากระเป๋าไปหลายใบแท้ไปอีกแล้วว่าซั่นว่าอาจารย์นี่ว่าซั่นว่า
โอ้ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
บัดนี้พระเพิ่นเลยขึ้นไปนั่งข้างหน้ารถ บัดนี้ มีผู้หนึงขึ้นไปนั่งอยู่กลางอีก อันผู้ขับรถหันไปนั่งอยู่ข้างหน้านั่งสามคนเต็มเลยบัดนี้ข้างหน้า เต็มสามคนก็เลยว่าอ๋อหนีแม่จังมานั่งอยู่นี่ข้อยสิขับจังได๋ว่าซั่นดอกเจ้านั่งสามคนแล้วมองขับก็ขับก็บ่มีว่าซั่นว่า
อืม
นั่งซื่อๆอยู่บ่ปากบ่หนีว่าซั่นว่า อยู่หน้ารถนั่นน่ะ
ป้ายทะเบียนตัวใดครับผม
9854
985
9854
แต่ว่าตัวท้ายหั่น
9854
เออ
ตัวท้ายหั่นคือเอาของขึ้นใส่
54
เอาของขึ้นใส่
อืม
ของใส่เต็มท้าย แต่ว่าทั้งหน้าสามคนนั่งเต็มหมดแต่มันเบาะมีแค่สองเบาะบ่ล่ะแต่ไปนั่งเฮี้ยงกันสามคน
อืม
เต็มหมด สามคน แต่ว่ามีพระองค์หนึ่ง พระนั่งอยู่ข้างซ้าย อยู่ข้างกลางหั่น เป็นคล้ายๆว่า ผู้ชาย แต่บ่ฮู้ว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่า แต่ว่าคนนั่งข้างขวานั่งตรงพวงมาลัยหั่น เป็นคนอายุประมาณ40กว่านี่แหละ40 50นี่แหละ ก็เลยบอกคนว่า หนีแม่เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่ว่าซั่นว่าเจ้าเอาเบาะข่อยไปใส่ว่าซั่น เพิ่นเอาเบาะออกเด้ ให้เฮาไปนั่งเฮาก็นั่งขับบ่ได้บ่มีเบาะอันบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยเว้าหลายๆเพิ่นก็เลยลุกหนีก็เลยเอาเบาะห่างๆไปใส่บัดนี้ เบาะเก่าเบาะห่างนะไปใส่ มันคือสิเป็นคือฝันว่าลักษณะนั้น
บ่แม่นสิออกตัวเก่าบ่ครับ
ออกตัวเก่าเนาะบ่เก่าเนาะ
เบาะเก่าตัวหนึงเด้
บ่ใหม่เอาออก <laughs> ออกตัวเก่า
เบาะเก่าอันหนึงเด้หมองคนขับนี่เบาะเก่า
บ่เก่าสิเป็น เลขเก่าตัวหนึ่ง
เลขสิเป็นเลขเก่าตัวหนึงคันแม่น
เออเลขล่างสิมาเลขเก่าบ่ครับ
จังว่าก็บ่ฮู้คือกัน
หรือ
ไม่มาหนึ่งก็มาแปดแล้วเนาะ
แต่ว่าอันปู่ไชยวานก็มา27ก็คือเก่าแต่งวดที่แล้ว 72 บัดนี้เพิ่นเขียน27ก็มี
เออนั่นเห็นบ่
บ่แน่เด้เนาะ
มันสิบ่ 258ซะบ่
258บ่อาจารย์เนาะ
พอมันเลขมันเบาะเก่าอันหนึงอันเก่าๆห่างๆแหมเอาไปใส่น่ะ
อื ม
เฮ็ดได้สินั่งได้เบาะเก่าๆห่างๆซั่นพยายามเฮ็ดจังซั่นล่ะของห่างของเก่าหั่นน่ะมันเป็นของเก่า
อืม
คันมันเลขอันเก่าตัวหนึงคันมันเป็นเลขเนาะก็สิเป็นเลขเก้าหั่นคือสิบ่มี มันก็สิเป็น258 แต่ว่า4หั่นขนของอยู่ท้ายเต็มอยู่ของ ท้ายก็สิมี4บ่คือจังได
อืม
มันคือหลายตัวใส่เลขตั้ง4ตัวพุ่นน่ะเอาตัวใดใส่
เลขหลายตัวก็มักไผมักมันคือเก่า
จับใส่กันเอา
เออมักไผมักมันแต่ว่าความ
ล่ะครับ
มักไปมักมัน
มักหั่น มักว่ามักเลขทางหน้าเด้อ
ตัวใดค่ะ
แต่เมีย ครับ
285
285เออ 85ก็มีส่วนอยู่ครับ
285 อ๋อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่ว่ามัน ซื้อยากอะที่เดี๋ยวนี้85เบิดลอตเตอรี่
นั่นแหละ
อืม
เออ
ว่าซั่น FC ทักเข้ามา แอด85ซื้อไม่ได้15ซื้อไม่ได้เฮาว่าเลขผู้ใด85ว่าซั่น
เออ
เอ้ยคันซื้อบ่ได้ก็ซื้อ 16 พู้นแหล้ว
มันเอามาตรงเลขหลายอาจารย์เด้85หลายๆอาจารย์เลย
เออ ก็เลยว่าซื้อ85บ่ได้
อืม
เออ
ก็ซื้อ58บ่ได้ก็ซื้อ 57
เออซื้อ 86
ซื้อบ่ได้
ตัว
นู่น 86 87 พู้น
ซื้อลง
เออ57ตัว
หรือซื้อลงเก็บเก็บ
59ก็บ่มีเด้
เป็นนั่น 57เนาะ
อืม
59ก็บ่มีถามให้ก็บ่มี59
คือว่าหมดขายดี 59
ขายดีลอตเตอรี่ขายดี
อืม
อันนี้เป็นแนวทางของลอตเตอรี่นะครับเด้อ
ครับ
ครับ
บ่ได้บอกให้ เล่นการพนันหวยใต้ดินบ่ได้บอกเพราะว่าบ่รู้จักหวยใต้ดินรู้จักแต่ใต้ใบไม้
จ้าบ่จ้า
<laughs>
ใต้ดินบ่มีไผไปซื้อได้ดอกครับ
นั่นก็เป็นแนวทางเนาะ
เออใต้ดินมีไผ
ผมว่า
แล้วแนวทางของพ่อไหวเนาะ
ซื้อได้ เออ
แนวทางของพ่อไว้
ครับแนวทางเด้อ
ครับขอบคุณครับพ่อไหว
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ